สำคัญจากพระเอกผู้นำทีมงานการแสดงเสียงปรบมือสักครั้งนะครับให้กับพระเอกหวานใจ น้องไนซ์ เฉลิมเกียรติครับท่านผู้ชมครับ รับใช้ท่านผู้ชมและนำทีมการแสดงในบทบาทการแสดงเป็นราชโอรสเขมวัฒน์ ดาวตลกยงยุทธลูกหยี ดาวตลกคุณสมานน้องอาร์ต ราชัน
น้องไนท์ออกแล้วแม่จ๋า อ่ะขอเสียงให้น้องไนท์ได้ชื่นใจหน่อยแล้ว
ยายจิกรู้มากกรีดไม่ไหวเอานกหวีดเป่าแทน
คุณนึกว่าอปพลมา
ขอบคุณป้ายไฟที่มาเชียร์ผมด้วยนะครับ สระไอนอหนูซอโซ่กะลันอา
อ่านยังไงวะน่ะ ฝากไว้เป็นกำลังใจครับพระเอกหวานใจของท่าน
ครับผม
น้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ วันนี้มาในชุดสีเขียวขีดขาว
วันนี้น้องไนท์บอกไว้เลยว่าแสดงอาจจะไม่ค่อยดี
ทำไม
วันนี้วันเกิดด้วยแล้วก็อีกอย่างประมาทฉากใหม่
นี่เขาเจิมยังเนี่ย เจิมแล้วเจิมแล้ว
เจิมแล้ว
เป็นสิริมงคล วันนี้ผู้ชมไม่หนีน้องไนท์บอกเลิกตี 3กันไปเลย
ใครบอก
น้องไนท์
แม่เขาจะอยู่ไหวไหมพรุ่งนี้ทำงานกันแล้วนะ
แล้วมึงดูสิ ขนาดงานอื่นยังเลิกตี 1:30 ตี 2แล้วคืนนี้งานวันเกิดด้วย กูว่าตี 3ไม่อยู่
ไม่เป็นไรรับเล่นไปนานๆจะมีงานกันสักทีนึง ยังไงก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ไปเชียร์ไปชมน้องไนท์นะ เราเล่นที่ตรงไหนแล้วพี่ยุทธพอจะรู้ไหม
ลพบุรี
จังหวัดลพบุรีใกล้เคียงนี่เองนะครับ
เนี่ยกูถึงไม่เป็นพระเอกอะ
เพราะอะไรพี่
กว่าจะได้นั่งกางเกงในเปื่อยไปแล้ว
ไนท์มันเอามาหลายตัว
กราบกันทุกท่าน ที่มา กัน ทุกที่หนุ่ม ลพบุรี ออก แล้ว
นาย
เป็นไรอ่ะ
มึงหวานขนาดนี้แม่ก็กรี๊ดกราดอะไรกัดของแม่เปล่าวะ
กันทุกท่าน ที่มา กันทุกที่ ไอ้หนุ่มลพบุรี ออกแล้ว ส่งเสียงหวาน หวานแวว แม่อย่าเพิ่งแซว ให้สูญ เรามารวมกัน สุขสันต์วันเกิดครบรอบกำเนิดน้องใน13 สิงหา คุณนาคุณนาย ยังเป็น แรงใจ เจือจุน ไหว แม่ ไม่เก่า กราบเท้าพ่อแก้ว กำลังใจ แน่แน่วคืนนี้ ไอ้หนุ่มเมืองลิงไหวชาวสิงห์บุรี น้ำใจ แม่ดี สมดุล มากันทุกที่ ตามติดทุกที ขอบคุณ อีกที ครับท่าน ไม่มี เงินทองมากองเต็มลาน ที่สุข เลยนั้นเนื้อนุ่น สิบนิ้ว คำนับ กราบน้อมนอบน้องนาย ขอขอบ พระคุณ
เสียงปรบมือดังให้กับน้องไนท์ใครตบมือขอให้ถูกหวย งวดนี้เลยนะจ๊ะ พี่ยศ
อะไร
เราเคยแต่อวยพรเจ้าภาพ
ครับ
อวยพรแม่ครัว เดี๋ยวพี่มาแล้วพี่ยุทธมาก่อน
ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
พี่ยศ
มือวิงวอนไว้ ใจดำหรือจำไม่ได้ ลูกใน วอนไว้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ตาหวา น แม่จ๋า นานๆได้มาพบ ก้มกราบแทบเท้าทุกท่าน โปรดจงสงสารเลื่อมใส โอ้ โลกนี้มันไม่แน่ ดวงหมดขาดคนเลวแหล่ หล่อแล มันแย่ตรงไหน ยามผมดัง หลังฝันไฟ คอยจนคลอ มาไหล มากมายท่วมท้น ล้น คอ ยามผมยังดวงยังไม่ ออกมา ยืนหน้าเวที ไม่มีมาลัยเลยหนอ โอ้กรรม ยกมือขึ้นคลำที่คอ ไม่มีแม้แต่เชือกโบ กลงคอให้ผม สักคู่ เสียงกลอนเมื่อตอนไรค่า ก้มกราบคุณยายคุณย่า เมตตาใช่ว่า ประท้วง แม่ จ๋า เมตตามาลัย สักพวงอย่าปล่อยให้น้ำตาร่วง ด้วย พวง มาลัย กลอ
ปรบมือสักครั้งครับให้พระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรติครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณนะครับ
ผู้นำทีมงานการแสดงและเจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับ
คุณพี่สาวด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับ
เออกูต้องพลาดไม่ได้เลยไงล่ะ
ขอบคุณ นะครับ
จะเอาเรื่องกูอย่างเดียว
คุณแม่นะครับจากระยองคุณป้าสายหลุยนะครับขอบคุณพี่ชายพี่บาสนะครับวันนี้กำลังใจมากันทุกท่านเลยขอบคุณมากเลยนะครับครับขอบคุณพี่อ้อยนะครับแล้วก็สทนะครับพี่น้องชาวอาพีนะครับคุณแม่พึ่งนะครับคุณแม่เล็กนะครับมาเป็นกำลังใจกันนะครับน้องบอสนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เกดด้วยนะครับ
ใจดีทุกท่านเลย
ขอบคุณพี่สำราญนะครับ
นี่จะเรียกทั้งหมดจะมาให้คุยคนละร้อยนะแจ๋วเลย
เอ่ยชื่อบ้างไม่เอ่ยชื่อบ้างต้องขอกราบสมาภัยขอบคุณน้องไบร์ทนะครับวันนี้ได้เจอกันแล้ว ครับขอบคุณแม่จิ๋มนะครับ
หยุดรับรางวัลนะครับหยุดครับ
ที่ไหน
ใส่เก้าอี้ครับ
ไปรับส้นตีนไง
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผิดว่าล่าช้านะครับกลับมาขออภัยด้วยครับ
ไม่ช้า ถ้าเรื่องเงินเรื่องทองเอาไว้ก่อน
ขอบคุณนะครับคุณครูขอบคุณป้าลีขอบคุณแม่จิ๋มขอบคุณแม่นีนะครับ ครับผม
วันนี้วันดีห้ามด่า
ก็ ครับผมก็ในวาระนะครับในค่ำคืนนี้นะครับไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับที่จะมากกว่าไปกว่าคำว่าขอขอบพระคุณนะครับก็ ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณนะครับ หลวงพ่อออสนะที่เมตตาลูกชายหลานชายนะครับที่ได้เข้ามาทำการแสดงที่นี่นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญขอกราบขอบพระคุณคุณแม่กรณีธนาคมานุสรณ์ห้างทองแม่กิมลีนะครับทองดีเปอร์เซ็นต์เต็มนับวันนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เราได้มาพบกันในวันเกิดนะครับก็ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดจะตอบแทนนอกจากการรำการร้องบนผืนเวทีแห่งนี้นะครับขอบารมีนะครับของหลวงพ่อวรนะครับจงมาปกปักรักษานะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้รวมถึงท่านคณะแม่ครัวท่านกรรมการวัดทุกๆท่านและก็ท่านคณะเจ้าภาพทุกๆคนขอให้ทุกท่านนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งใดสมความปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคำพรใดที่ให้ในมาขอให้ย้อนรอยกลับไปหาทุกๆท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับรวยรวยรวยครับ
สาธ
เสียงปรบมือสักครั้งครับให้พระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรตินะครับ
ุ
ขอบคุณน้าต้อยด้วยนะครับขอบคุณน้าติ๋มขอบคุณรางวัล
นี่กูวางได้ยังเนี่ย
วางได้แล้ว
พี่ยศ
ครับ
อวยพรขนาดนี้เราคงไม่ต้องร้องก่อนกันละมั้ง
อ่ะขออนุญาตวางให้น้องไนท์นะครับ
ขออนุญาต
แล้วก็วันนี้นะครับเราได้ประเดิมนะครับฉากใหม่ของเราแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับฉากไม่ขาดแล้วนะครับ
กูดีใจด้วยฉากไม่ขาด
วันนี้ฉากไม่ขาดแล้ว
มึงก็ขยันหันซ้ายหันขวากูก็ระแวงปีกไปเถอะ
แต่ใครออกค่าฉากให้ยัง
โอ้ยหลายคนเลย
จริงนะ
คนละนิดคนละหน่อยเนี่ยรวมเป็นฉากเดียวกัน
มึงไม่ลงทุนอะไรเลย
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ที่เมตตานะครับสำหรับทีมงานเราฝากไว้สักหนึ่งคณะนะครับอยากได้ลิเกสักหนึ่งคณะไปประดับเกียรตินะครับในงานของทุกท่านสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวจะล่าช้า
ครับ ครับผม
เอาเรื่องกันเลย
เข้าเรื่อง
ข้าพเจ้าเอง
อ่าฮะ
ราชโอรสเหมวัตทุกวันนี้เนี่ยมาร่ำเรียนอยู่ที่ศึกสำนักดาบ
รับด้วยเกล้าพระองค์ท่าน
แอบรัก ผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ใครนะ
อ้าวสุรัตน์วดียังไง
พระสุรัตน์วดี
แต่ว่าความรักของเราในครั้งนี้เนี่ย
พระองค์พระเจ้าค่ะก็บอกสงสัยจริงๆเลยแล้วทำไมพระองค์ไม่บอกเขาความจริงเข้าไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไง ว่า สงสัยใช่ไหมทำไมเราไม่บอกความจริงว่าแท้ที่จริงแล้ว
ใช่พระเจ้าค่ะว่าพระองค์เป็นเจ้า
เราเหมวัตเป็นราชโอรส
พระเจ้าค่ะ
ก็เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะลองใจสุรัตน์วดีว่าสุรัตน์วดีเนี่ยหากมาดแม้ว่าเราเองไม่ใช่ราชโอรสสุรัตน์วดียังจะรักเราหรือเปล่าแต่ว่ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งเราคงได้บอกความจริงแต่ว่าวันนี้
เจ้าค่ะ
นัดสุรัตน์วดีไว้แล้วที่อุทยานหลวงไปหาเลยดีกว่า
ส่งก็บินไปเลย
เออ ตั้งใจ เออ อย่าช้าที ยโอ้ความรักกับสุรวดีเอย ยอดยาใจ
ปิดบังตัวตนที่แท้จริง ของราชโอรสเหมวัต ว่าตัวเองนั้นไม่ใช่เจ้าเพื่อจะลองใจสุรบดี ว่าจะรักตนจริงหรือไม่ ชมการไล่รำชุดนุ่งผ้าประชาเชิญครับจากพระเอกนายเฉลิมเกียรติครับ
ขอบคุณ แม่ชาวหนองบัวด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณในน้ำใจ
วันนี้หมอฟันไม่มาเหรอ
มา
อยู่ไหนนะ
พนักงานเก็บของ
เออไม่ต้องบอกหรอกกูรู้
ไอ้ที่ผ่านนี่เป็นลิเกด้วยเป็นพนักเป็นคนบ่อยด้วยเหรอเนี่ย
เทววัฒน์ก่อนจะเดินทางกลับสู่พระนครหลวงหวังจะไปลาคนรักสุรัตน์วดี จากพระเอกของนายเฉลิมเกียรติครับท่านผู้ชมครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
ถือไหวไหม มาเดี๋ยวช่วยถือ
เงินรางวัลทุกบาททุกสตางค์ของขวัญของฝากทุกชิ้น
มาเดี๋ยวช่วย
ที่มอบให้กับพระเอกนายเฉลิมเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลทุกท่านนะครับไม่ได้ถือของใครนะครับขอฝากขออภัยด้วย
และฉากต่อจากนี้ จากพระเอกนายเฉลิมเกียรติ บทบาทการ